สวัสดีค่ะ JK โน นำเสนอบ้านสวยๆให้ชมนะคะ แปลงนี้เป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้นค่ะ ทำเลดีๆนะคะ บรรยากาศร่มรื่นเลยค่ะทุกท่าน เป็นบ้านหลังมุมนะคะ อยู่ติดสวนค่ะ ที่จอดรถสะดวกนะคะ ทำเลดีอยู่ใกล้กับโรงเรียนอยู่ติดถนนใหญ่นะคะ ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านสัมมากรนิมิตรใหม่ สามสิบสี่ เขตสามวาตะวันตก เขตสามวานะคะทุกท่าน คลองสามวานะคะ กรุงเทพมหานครค่ะ ราคาแปลงนี้ สี่ล้านเก้าแสนบาทค่ะ ฟรีค่าโอนให้ด้วยนะคะ บ้านเดี่ยวสองชั้น มีพื้นที่ด้านข้างบ้านค่ะ พื้นที่ใช้สอยแบบจุใจ ตัวบ้านภายในนะคะ มี สาม ห้องนอนและ สอง ห้องน้ำค่ะ ตั้งอยู่บนพื้นที่ขนาด เจ็ดสิบเจ็ด ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สองร้อยยี่สิบสี่ ตารางเมตร มีแอร์ให้หนึ่งเครื่อง มีปั๊มน้ำให้นะคะ จอดรถในบ้านได้ สอง คัน และด้านนอกสามารถจอดได้อีก สอง คันค่ะ มีรปภ.คอยดูแลรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ อยู่ติดโรงเรียนวัดสุทธิสะอาด อยู่ใกล้โรงเรียนสารสาสน์นิมิตรใหม่ด้วยค่ะ สนใจสามารถนัดชมบ้านได้นะคะ ติดต่อโดยตรงได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรหรือ ไอ ดี ไลน์ ใต้คลิปนี้นะคะ JK โน ใส่รายละเอียดพร้อมช่องทางการติดต่อผู้ขายไว้ให้ท่านที่สนใจใต้คลิปนี้ทั้งหมดเรียบร้อยค่ะ สี่ล้านเก้าแสนบาท ฟรีค่าโอนนะคะ บ้านสองชั้นค่ะ บรรยากาศดีๆแบบนี้นะคะ กำลังมองหาอยู่ลองเข้าไปชมกันก่อนนะคะทุกท่าน ในวันนี้ JK โน ขอแนะนำเบื้องต้นแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ